บานเกเลย
เดี๋ยว
ลาเกตัว
บันเก สดชนะละเงียบานละเงียละเงีย
นี่เงี้ย
มันเงียตระปาเลยละเงียปริมโซลาเตจังไทย
เม่นวะ ด่านะด่านะ
ด่าเช
บัดมุบัดเมือดเนาะ สวัสดีครับ
ซุ่มซุ่ม
ซุ่มบ่ ตอนนี้ก่อนออกไปทำงานครับได้ พี่ซิงเคลิมมานะครับ มารื้อบ้านนะครับ
หรือบ้านถอนบ้านนะครับ
นี่รับจ้างทุบอย่างเดียว
จ้างรื้อ หรือถอน
บ้านหลังนี้ก็ยี่สิบแปดปีครับ ช่างเขาเริ่มแล้ว ก่อนที่ผมจะออกไปทำงานครับ บันทึกไว้ก่อน โมเมนต์นะครับยี่สิบแปดปีกับบ้านหลังนี้ ทำไมถึงรื้อ เดี๋ยวพาไปชมครับ ดูครับ ปลวกเอาไปกินหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็รื้อหลังคาอยู่ครับช่างประมาณสี่ห้าสี่ห้าคน บ้านไม้ครับ ดูครับ ปลวกกินหมด เดินต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ไปหมดแล้วอ่ะ ยี่สิบห้าปีที่อยู่กันมาวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว วันสุดท้ายที่จะได้เห็นบ้านหลังนี้แล้วครับ
เรียนโมจะเสิร์ฟเลย
แต่ก็ทะเลียทะเลียงไง
เลยเลยคือ เหรอ
โอ้ ระวังระวังทะเลียมาปาฟ้าเลย
ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับนันทวัน
เลย
รับไปสนามเลยท่าน
นี่ปรำเน่า
ต้องไว้หมกนะ
โอ้ยยอมตีเลยยอมโอ้ยเต้เดี๋ยวตันไทยรึงนะ
เลย อืม
อาสันไทยเรื่องน่าตุ๊บโตเลยนะ ไม่น่าตุ๊บทำดาวไอ้ตุ๊บเรียหน้าเรียในเดี๋ยวนะ
กี่บางปีชนะเองตอนกี่บางเคยโอย
<laughs> เพิ่งเปลี่ยนสันไทยไปประมาณสองปีที่แล้วนะครับหลังนี้ นะเจียง
บ้านหลังนี้ประมาณ รับรับยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ยี่สิบแปดปี
แปดปีครับเพิ่งมารื้อ
คุ้มแล้วอย่างเงี้ย ปลวกกินจนคุ้มแล้ว ก็ บ้านหลังนี้คือรื้อมาจาก บ้านที่อยู่ในหมู่บ้านแต่ก่อนแต่ก่อนเป็นบ้านของตานะครับ เป็นบ้านของตาอยู่ในหมู่บ้าน บ้านสองชั้น รื้อมาแล้วก็เป็นไม้เก่าครับไม้เก่าหมดเลย ไม้เก่า รื้อมาแล้วก็มาสร้างเป็นบ้าน ชั้นเดียวยกสูง ที่พื้นที่ข้างนอก แต่ก่อนอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยสมัยแต่ก่อน ผมอยู่ในหมู่บ้านถึง ถึงป สี่ ป สี่ นี่แหละแล้วก็ย้ายมายกที่นี่ อันนี้ก็จะเป็น ป่ายูคาหลังบ้านนะครับว่าจะขุดออกแล้วก็ปลูกหญ้าไว้เลี้ยงวัวแล้วแหละ แต่รอให้ยูคาโตก่อน เติบโตมาจากบ้านหลังนี้จริงๆครับ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว เสาก็น่าจะไว้อ่าไว้ทำเป็นคอกวัว เสาเก่า
អត់ទៅដើមណូ พอพอแต่ชนะเล่ง พอแต่ชนะเล่งอันนี้นะ มอดกาเริ่มต้นใหม่ที่
อ่ะปุ้งอ่ะปุ้ง
อาเซียมหนึ่งบาทเยอะอ่าเพื่อชนะเล่งมอดกา
ลงตัว
เออคุณลงตัว มอดกา ชบตีดชบตีสเน่ โอ้ชบตีสเน่เสียมบานกาบทใหม่ตีดก็เริ่มต้นใหม่เนาะ ก็จะเป็นการใหม่
ไฟได้ดี
คือไปได้ดีมอด
นี่ดูครับ ปลวกขึ้น ทั้งหลัง น่าจะเอาไว้ใช้ก็มีแต่เสาบ้านนะครับไปทำคอกวัวนะครับ คงจะเอาไว้สร้างบ้านอีกไม่ได้แล้วเพราะมันสองรอบแล้ว ไม่รู้ว่าไม้ต้องทำไงนะไม้น่าจะเอาไปแช่น้ำ เอาไปแช่น้ำไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ บันทึกไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม บันทึกไว้ในความทรงจำยี่สิบแปดปีกับบ้านหลังนี้ นะฮะที่อยู่กันมานะครับ เดี๋ยวผมต้องไปถ่ายคลิปต่อแล้วกันครับผม ฝาก อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ